เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวที่ภูเก็ตอีกสักข่าวหนึ่งค่ะ มีหนุ่มใหญ่เนี่ยค่ะจ่อยิงเพื่อนรักสมัยเรียนได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะใช้ปืนกระบอกเดียวกันค่ะจ่อขมับตัวเองดับคาบ้านพักนะคะ โดยตำรวจก็คาดว่าอาจจะมีการโต้เถียงมีปัญหาขัดแย้งแล้วก็มีปมชู้สาวค่ะ โดยภายในบ้านเลขที่ แปดสิบเก้าทับสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตพบนางสาวนี้อันนี้นามสมมุตินะอายุ ห้าสิบเจ็ด
อืม
ปีค่ะก็เป็น
ห้าสิบเจ็ดปีเลยนุ้
อ่านั่นแหละค่ะเป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวนี่แหละค่ะโดยได้รับบาดเจ็บจากคมกระสุนทากบริเวณใบหน้าแล้วก็จมูกแล้วก็แค่ๆกันบนพื้นค่ะพบร่างของนายจักรนามสมมุติเหมือนกันอายุ ห้าสิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดชุมพรถูกอาวุธปืนเนี่ยยิงข้าวที่ขมับขว้ากระสุนทะลุหนึ่งนัดเสียชีวิตนะคะแล้วก็พบอาวุธปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดจำนวนหนึ่งกระบอกด้วยค่ะ
ครับปันนี้ครับเจนี่เนี่ยแกบอกปันนี้นะครับว่าแกกับนายจักรนี่รู้จักกันสมัยหนุ่ยๆสมัยเรียนหนังสือเดียวกันดู
อืม
น่าจะเคยมีเควสแล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นนะต่างคนต่างแยกย้ายมีครอบครัวแต่แต่ปัจจุบันในต่างกูโทษเลยแหละขอบอ้ากับเป็นแควนอีกครั้งนะครับนายจักรก็เดินทางจากชุมพรนุมาทำธุระแล้วก็แวะมาเจนี่นี่แหละครับแล้วก็เจนี่ก็บอกโอ้ถ้ามาทีหลังกันบอกก่อนเลยไอ้แบบนี้แหละก็เกิด
อืม อ่าคือบอกว่าให้กลับไปคบหาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอ่า
เอ อมาแล้วก็มาก็ไม่บอกกลับเออให้กลับไปตาแหลบขมมาเป็นเพื่อนกันควายนู้นก็ไม่บ่ายใจเลยครับก็เลยยิงเข้าไปแต่คิดว่านางนี่แกตายแล้วแต่แกไม่ตายก็ควายนู้นเอาปืนบอเดียวยิงตัวเองตายจบครับครบถ้วนเท่านี้แหละ
อืม อืม <laughs> นะคะตำรวจก็มีการเก็บเขม่าดินปืนอะไรแบบนี้นะไปเป็นหลักฐานในการห้าสาเหตุความรุนแรงในครั้งนี้กันต่อไปค่ะ
อืม ครับ ครับ เป็นเรื่องของวัยรุ่นนะครับนะวัยห้าสิบกว่าปี
อืม